ยังคงเป็นประเด็นที่หลายๆคนจับตามองครับสำหรับเรื่องของความสัมพันธ์ของสาวอุ้ม ลักขณากับสามีหนุ่มนั่นก็คือหนุ่มบอลกฤษณะนะครับที่พักหลังๆมาเนี่ยไร้ภาพของการสวีทหวานเหลือเกิน อีกทั้งเจ้าตัวก็มักจะแชร์ข้อความเศร้าๆผ่านทางสตอรี่อยู่บ่อยครั้งนะครับล่าสุดสาวอุ้มเนี่ยก็ถือโอกาสเข้าวัดทำบุญที่วัดไผ่เงินโชตนาราม พร้อมกับมีการเขียนแคปชั่นที่ทำเอาหลายคนต้องสะดุดด้วยว่า สุขใจที่สุดพร้อมเดินหน้าต่อสวยๆค่ะงานนี้ครับแฟนๆก็เข้ามาร่วมกันอนุโมทนาบุญกันยกใหญ่นะครับพร้อมกับบอกว่าแคปชั่นของสาวอุ้มเนี่ยปังสุดๆส่วนจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวหรือไม่นั้นคงต้องรอฟังจากปากของเจ้าตัวดีกว่านะครับ
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ